อะไรอ่ะเขามีปัญหาท่อตันแล้วทำไมเลยยังไงต่อโรยผงอะไรใส่ท่อไม่รู้ เอ๊ะผงอะไรขาวๆอ๋อเบกกิ้งโซดาเหรออ๋อเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในท่อที่ตันแล้วทำไมเลยยังไงต่อเทน้ำส้มสายชูตามลงไปอีกโอ้เทลงไปก็มีฟองขึ้นเลยแล้วทำไมแล้วยังไงต่อ โหฟองขึ้นมาเยอะมากแล้วทำไมอ่ะ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วทำไมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนเราสามารถแก้ท่อตันได้ด้วยเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูได้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองทำกันเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ห้องคอนโดที่ผมอยู่อ่ะคือในห้องน้ำท่อมันตันพอดีครับทุกคนแล้วผมไปเห็นคลิปเนี้ยแล้วผมก็แบบเอ๊ะมีความสงสัยว่าถ้าเกิดผมทำอ่ะแล้วมันจะแบบท่อหายตันจริงไหมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูท่อในห้องน้ำนะครับทุกคนว่าคือแบบคือมันตันจริงๆทุกคนน้ำแบบไม่ไหลเลยตอนผมอาบน้ำนี่เดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำแล้วทุกคนมาดูที่ท่อนะคือแบบน้ำมันแบบคือมันไม่ไหลลงเลยเดี๋ยวดูนะตอนผมอาบน้ำไปเลยนี่แต่เดี๋ยวที่ก่อนผมจะอาบน้ำนะครับทุกคนผมจะใส่ไอเทมสูตรลับนะครับทุกคนคืออันนี้เลยครับทุกคน นี่เป็นไง คือผมมันจะแบบได้ไม่เปียกอะทุกคนตอนผมแบบอาบน้ำอะไรเงี้ยป่ะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนคือแบบคือน้ำมันตันเห็นไหมทุกคนเนี่ยคือแบบน้ำมันตันเลยนะทุกคนคือแบบคือน้ำมันไม่ไหลลงท่อเนี่ยผมก็แบบหาวิธีแก้ไขใช่ไหมทุกคนคือจะเรียกช่างก็โอ้คือช่างมาจะแบบเอาโควิดอะไรมาติดอะไรหรือเปล่าผมก็ต้อง save อะนะเนี่ยผมก็แบบหาทางแก้ไขไม่ได้สักทีแล้วผมก็ไปเห็นคลิปนี้ครับทุกคนซึ่งมันก็น่าจะเป็นไปได้นะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันแบบค่อยๆซึมลงไปกันนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะงัดฝาขึ้นแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูลงไปนะทุกคนเดี๋ยวรอน้ำแห้งก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มงัดฝาท่อขึ้นมาเลยนะครับทุกคนนี่โดยใช้อุปกรณ์เจ้าตัวนี้ครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มงัดฝาท่อเลย เอ๊ะมันต้องใช้ด้านไหนด้านนี้น่าจะอันนี้นะมั้ง เฮ้ย จะอ้วกอะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่จะใส่เบกกิ้งโซดาแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูลงไปในท่อนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวต่อไปพี่จะใส่น้ำส้มสายชูตามลงไปเลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมีฟองขึ้นอ่ะทุกคน ทุกคนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ ทุกคนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ อุ้ย เชี่ย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับทุกคนกล้อง GoPro ตกลงไปในน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาเฮ้ยมันจะเป็นอะไรเปล่าวะ โอ้โห เอ๊กล้องตัวนี้รู้สึกอาถรรพ์นะเนี่ยซื้อมาไม่กี่วันนี้เริ่มมีแต่อะไรไม่รู้ดีนะไปล้างน้ำทันโอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็แบบมีเสียงเดือดอะไรไม่รู้ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะอาออกไปรอข้างนอกนะทุกคนเพราะมันแบบมันมีควันอะไรขึ้นมาไม่รู้ทุกคนและ <coughs> แล้วเดี๋ยวเราจะรอประมาณสักสิบห้านาทีแล้วกันประมาณสิบห้านาทีครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะน้ำ <coughs> และและ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับทุกคนว่าอีกสิบห้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับทุกคนว่าอีกสิบห้านาทีอ่ะน้ำมันจะหายทันหายตันจริงไหม <coughs> โอเคครับทุกคนทีแรกพี่ตั้งนาฬิกาไว้ประมาณตั้งไว้สิบห้านาทีใช่ไหมทุกคนแต่พี่เผลอหลับครับทุกคน เลยผ่านไปเกือบชั่วโมงเนี่ยโอเคครับนี่ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันนะทุกคนว่าท่อมันจะเป็นยังไงปะ เต้นเต้นทุกคนว่ามันจะเป็นไปได้ปะ แบงค์ ทำอะไรอะล้างจานเหรอ แบงค์ว่ามันจะเป็นไปได้ปะ หรอปะงั้นเราไปดูกันเลย หืม โหมีกลิ่นเหม็นนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่จะลองเทน้ำใส่ลงไปในท่อน้ำทุกคนแล้วมาดูกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย โอ้เฮ้ยอะไรตกใส่เฮ้ยผีหลอกเปล่าวะ เฮ้ยน้ำก็ยังแบบมันยังดันขึ้นมาทุกคนไม่รู้ว่ามันจะแบบ หรือว่าตันพอเบกกิ้งโซดาวะเดี๋ยวลองคนๆหน่อยแล้วกัน เออจริงนะทุกคน ตันพอเบกกิ้งโซดานะครับสรุปทีแรกนึกว่าจะแบบอาบน้ำแล้วน้ำไม่ท่วมสรุปหนักกว่าเก่าอีกครับทุกคน เฮ้ยทุกคนดูดิเบกกิ้งโซดาแม่งเกาะตัวเป็นก้อนเลยดูดิ หืมอยากกะเพรสอะไรสักอย่าง โอ้ทุกคนดู คือแบบน้ำขังยิ่งกว่าเดิมนะทุกคนสรุปคลิปนี้ก็คือทำไม่ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดน้องๆอยากพี่ทำคลิปทดลองอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างพี่ได้เลยนะทุกคนถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดShare กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย เฮ้ยทุกคนคือวันนี้มันมีเซอร์ไพรส์ครับทุกคนคือวันนี้อีกวันหนึ่งที่ผมแบบทำท่อไว้ใช่ไหมทุกคนที่เอาเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในท่อเมื่อวานใช่ไหมทุกคนคือวันนี้ตื่นมาท่อน้ำผมแบบโล่งเลยทุกคนดูดิ เนี่ยทุกคนดูนะ เนี่ยทุกคนดู น้ำไม่ตันเลยทุกคน เฮ้ยแบบนี้มันก็ทำได้จริงนี่ครับทุกคนเราสามารถแก้ท่อน้ำตันด้วยน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาได้จริงครับทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยแต่มันต้องรอหนึ่งคืนนะทุกคน